พบกันในตอนที่ 5 ในเรื่องของ Basic Cyber Security ซึ่งเป็นตอนการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้อง อย่างที่เราคุยกันในตอนที่ 4 ในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่าง ปลอดภัย เมื่อเราเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยแล้ว เราจำเป็น ที่จะต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างถูกต้องด้วยเช่นกัน ถูกต้องอย่างไร ข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ล้วนแต่เกิดขึ้นจากผู้กระทำหรือผู้สร้างข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้เกิดขึ้นเอง ดังนั้นเมื่อข้อมูลหรือเนื้อหาที่เกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ต เกิดขึ้นจากผู้ใดผู้หนึ่งเป็นคนจัดสร้างหรือจัดทำขึ้นมา ข้อมูลเหล่านั้นล้วนมี เงื่อนไขในเรื่องของลิขสิทธิ์ เราจำเป็นต้องใช้งานข้อมูลนั้นๆให้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ เช่น เราเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อไปอ่าน หนังสือที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของไซเบอร์ และเราไป ทำการ Copy มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โดยที่เราไม่ได้อ้างอิงว่าเอามาจากใคร เมื่อต้นทางเขาทราบเรื่อง เขาสามารถ ฟ้องเราในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ หรือบอกว่า เราสมัครสมาชิกเพื่อสำหรับการฟังเพลง แต่บังเอิญว่าเมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆ เข้าฟังเพลง หรือเข้าสู่อินเทอร์เน็ตแล้วไปฟังเพลง เราเข้าไปทำการดาวน์โหลด แล้วเอาไปแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่เรารู้จักหรือเอาไปเผยแพร่ก็ตาม ถือว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยเงื่อนไขของผู้ให้บริการ ผู้ให้บริการเลือกแค่ให้สมาชิกได้รับรู้หรือรับฟังเพลง ผู้ให้บริการไม่ได้อนุญาตให้ผู้ที่เป็นสมาชิกเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เผยแพร่ได้นั่นเองนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าไปใช้งานอินเทอร์เน็ต ควรใช้งานอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์ เช่นเราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาดู แล้วก็อ่านเคสนั้นไม่มีปัญหาอะไร หรือตัวอย่างแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเรา ก้าวข้ามคำว่าผู้ใช้งาน กลายเป็นผู้เผยแพร่ อาจมีเงื่อนไขเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกระบวนการดังกล่าว ลิขสิทธิ์ก็มีตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์งาน ผู้ดัดแปลง ผู้รวบรวมผลงาน ลูกจ้าง นายจ้าง ผู้ว่าจ้าง หน่วยงานราชการ ผู้รับโอนลิขสิทธิ์ หรือ ในส่วนของผู้ให้ลิขสิทธิ์ตามพินัยกรรม หรือรับโอนลิขสิทธิ์ตามพินัยกรรมก็ตาม รูปแบบพวกนี้ล้วนมีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองโดยทั้งสิ้น เดี๋ยวในหัวข้อทางด้านหลังๆของตอนที่ 5 เราจะไปคุยกันในเรื่องของข้อกฎหมาย ที่ เป็นในเรื่องของการ จัดการผู้กระทำความผิดในเรื่องของ เราเรียกกันว่ารูปแบบของพรบคอมพิวเตอร์ นั่นหมายความว่าการที่เกิดเหตุเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากโทรศัพท์มือถือ เกิดขึ้นจากคอมพิวเตอร์ หรือเกิดขึ้นจากระบบใดๆก็ตาม ที่ไปดำเนินการบางสิ่งบางอย่าง ที่ไปผิดกฎหมายหรือพรบย่อมเกิดความผิดโดยทั้งสิ้น แล้วการใช้งานล่ะ ถ้าในกรณีเป็นการใช้งานในบางองค์กรมีข้อกำหนดการใช้งานอย่างชัดเจนในเรื่องของอินเทอร์เน็ต เช่น ห้ามใช้งาน โซเชียลในเวลาทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Line ไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า Twitter ก็ตาม ในบางหน่วยงานมีการห้ามใช้งานอย่างชัดเจน หรือห้ามใช้งานเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการพนัน โดยอาจจะมีการบล็อกเว็บไซต์นั้นๆไม่ให้เข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆได้ หรือแค่ประกาศห้ามมาก็ตาม หรือห้ามใช้งานเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาละเมิดสิทธิของผู้อื่น เช่นอาจจะไปแสดงความเห็นทางด้านใดด้านหนึ่งที่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในเรื่องของตัวกฎหมายพรบในรูปแบบด้วยเช่นกัน หรือห้ามใช้งาน Google เพราะ Google เป็นเว็บไซต์สำหรับการค้นหาเว็บไซต์ นั่นหมายความว่าคุณสามารถค้นหาคำอะไรก็ได้จาก Google และ Google ก็จะไปค้นหาเว็บไซต์ที่มีคำเหล่านั้นอยู่ นะบางที่ก็ ห้ามใช้หรือป้องกันตั้งแต่ต้นทางเลยคือห้ามค้นหาเลยก็มี หรือไปใช้งานเว็บไซต์ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองหรือสถาบันบางองค์กรก็ห้ามเข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆโดยเงื่อนไขในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองซึ่งในฝั่งของผู้ดูแล หรือเราเรียกว่าเป็นผู้ดูแลระบบ เขาจะเป็นคนเข้ามาจัดการในส่วนของการ ควบคุม ว่าเว็บไซต์ไหนเข้าใช้งานได้ในช่วงเวลาไหนบ้าง หรือเว็บไซต์ไหนเข้าใช้งานไม่ได้เลยในทุกช่วงเวลาก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราใช้งานที่บ้าน หรือใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ นะครับเอาตัวอย่างในเรื่องของการใช้งานที่บ้านก่อน โดยปกติการใช้งานที่บ้าน ก็จะมีหน่วยงานควบคุมให้เราอยู่ในระดับหนึ่งแต่ควบคุมไม่เท่ากับการใช้งานในองค์กร เช่นกันถ้าเราใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยปกติผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือหรือโครงข่ายโทรศัพท์มือถือ เขาก็ควบคุมในระดับหนึ่งแต่ควบคุมไม่เท่ากับการใช้งานในองค์กรโดยเช่นกัน การใช้งานในองค์กรจะควบคุมค่อนข้างสูงในเรื่องของความปลอดภัยในรูปแบบดังกล่าวนั่นเอง แล้วเรื่องของกฎหมายล่ะ ประเทศไทยมี พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ครั้งแรกประกาศขึ้นมาตอนปีพุทธศักราช 2550 และก็มีการปรับปรุงแก้ไขอีกครั้งหนึ่งตอนปี 2560 ตามลำดับด้วยเงื่อนไข นั่นหมายความว่าพรบ2ฉบับนี้ใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน ถ้าเมื่อใดก็ตาม เราไป ใช้งานอะไรก็ตามที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วผิดพรบดังกล่าว เราถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดตาม เนื้อบัญญัติของพรบหรือตามมาตราในพรบที่มีอยู่ มาตราที่ ค่อนข้างเป็นกังวลพอสมควรกับการใช้งานของผู้ใช้งานทั่วไป ก็จะมีในเรื่องของมาตราที่ 14 มาตราที่ 14 ว่าด้วยในเรื่องของ ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทำอะไรบ้างล่ะ เรื่องแรก โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูล ที่บิดเบือนหรือปลอม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไปแชร์ข้อความหรือเราไปโพสต์ข้อความ บนโลกโซเชียล และข้อมูลนั้นๆหรือข้อความนั้นๆ เป็นข้อความอันเป็นเท็จหรือส่งผลกระทบในแง่ของ ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่บุคคลที่3ก็ย่อมเป็นความผิดในเรื่องของมาตราที่14หรือในวงเล็บที่2นำสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้และข้อมูลดังกล่าวส่งผลกระทบในแง่ในเรื่องของ ความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจหรือโครงสร้างพื้นฐาน ก็ เป็นข้อมูลที่ประชาชนทั่วไปเห็นแล้วอาจจะเกิดในเรื่องของความตื่นตระหนกตกใจก็ตามก็จะเกิดในเรื่องของมาตราดังกล่าวด้วยเช่นกันหรือ นำเข้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความผิดในเรื่องของความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ก็จะเป็นในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาด้วยเช่นกันในเคสดังกล่าวหรือในวงเล็บที่4นำเข้าข้อมูลอันเป็นลักษณะที่เป็นข้อมูลลามกที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้เช่น เราเจอแชร์ต่อๆกันมาในฝั่งของตัวโซเชียล นะครับอาจจะเป็นคลิปหลุดของบุคคลที่3และเราไปแชร์ต่อ ถือว่าเราเป็นหนึ่งในผู้นำเข้าข้อมูล นะครับต้องเป็นผู้ร่วมรับความผิดนั้นด้วยเช่นกัน นะครับเช่นกันครับในวงเล็บที่5เผยแพร่ส่งต่อ ข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้แล้วว่าเป็นข้อมูลที่ผิดตามวงเล็บที่1วงเล็บที่2วงเล็บที่3แล้วก็วงเล็บที่4อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือเห็นแล้วแชร์ต่อก็ถือว่าเป็นความผิดด้วยเช่นกันซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นคนนำเข้าแต่เราเป็นคนเผยแพร่หรือส่งต่อก็ถือว่าผิดในเรื่องของมาตรา14ด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งมาตราที่ค่อนข้างเป็น กังวลพอสมควรก็คือในเรื่องของมาตราที่16มาตราที่16พูดว่าผู้ใดนำสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพอัน เป็นภาพที่สร้างขึ้นตัดต่อแต่งเติมหรือดัดแปลง ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการใดๆก็ตาม โดย ประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นๆหรือผู้อื่นเสียชื่อ หรือเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเราถ่ายคลิปเพื่อนหรือถ่ายรูปเพื่อน โดยเช่นใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วถ่ายรูปเพื่อนเช่นตอนที่เพื่อนหลับ หรือตอนที่เพื่อนโดนแกล้ง แล้วไปโพสต์ในโลกโซเชียลเช่นในฝั่งของ Facebook เป็นต้น นะครับวันหนึ่งเพื่อนอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่โอเค ผมไม่โอเค กับภาพที่มีอยู่บนอินเทอร์เน็ต เพื่อนคนนั้นมีสิทธิ์ฟ้องเราได้ตามมาตราดังกล่าว ตามมาตราดังกล่าวนะครับอันนี้คือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับฉันก็ฝากระมัดระวังในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตใช้งานโซเชียลนะครับใช้งานโซเชียลเพราะว่าปัจจุบันเรามีกฎหมายเข้ามาคุ้มครอง เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราถูกละเมิดสิทธิ์ เราจะรู้สึกทันทีเมื่อเรารู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์ เมื่อเราเป็นผู้ถูกละเมิดสิทธิ์เรามีกฎหมายที่คุ้มครองเราอยู่ นั่นหมายความว่าเราสามารถไปดำเนินการกับผู้ละเมิดสิทธิ์เราได้ในแง่ของในทางกฎหมายนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเราเว็บไซต์ที่เราเข้าไปใช้งาน ปลอดภัย นะเราจะสังเกตได้จากในหัวชื่อของตัวเว็บไซต์อย่างที่คุยกันในบทที่แล้วหรือในตอนที่แล้วที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนั่นเอง เราก็ต้องสังเกตว่าเว็บไซต์นั้นๆขึ้นต้นด้วยชื่อเป็น HTTPS หรือไม่ ถ้าเว็บไซต์นั้นๆไม่ได้ขึ้นต้นด้วยชื่อที่เป็น HTTPS เราควรเลี่ยงหรือหลีกเลี่ยงการใช้งานเว็บไซต์ดังกล่าว เพราะว่าตัวเว็บไซต์นั้นๆอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับตัวอุปกรณ์เราหรือเครื่องเรานั่นเองนะครับ หวังว่าตัวข้อมูล ที่เอามาเล่าให้ฟังทั้ง 5 ตอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัญชีรายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ เรื่องของตัว มัลแวร์ เรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยแล้วก็อย่างถูกต้อง นะครับ จะนำไปใช้ประโยชน์ทั้งในแง่ของประโยชน์ส่วนตนนะครับ ในแง่ของการดูแลข้อมูลส่วนตัวที่เราเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา หรือเครื่องโทรศัพท์มือถือเรา และไปดูแล ข้อมูลในส่วนขององค์กรนะครับ